Coach Bank คะบูชาอะไรแล้วรวยอะคะ
บูชาอะไรแล้วรวยมูอะไรแล้วรวยเป็นคำถามที่นักธุรกิจหลายคนคนทำมาค้าขายหลายคนถามผมตลอดนะว่าบูชาอะไรมูอะไรจะไปบูชากังหันไหมจะไปบูชานู่นไหมเขาลูกนู้นลูกนี้หรือเปล่าคือผมจะบอกว่าคุณเคยได้ยินคำหนึ่งไหม มีศรัทธาปาฏิหาริย์จึงเกิด การบูชาอะไรรวยหมดแหละครับขอแค่เรามีศรัทธาเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีศรัทธาพอเวลาเราไปกราบไหว้พระองค์นี้กราบไหว้เทพองค์นี้กราบไหว้ที่ภูเขานี้เราจะรู้สึกถึงความศรัทธาศรัทธาก็เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไปทำให้ความเครียดและความกังวลเนี่ยหายไปคือพอเวลาเราสั่งจิตหรือเราอธิษฐานขออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์หรือสิ่งที่ทำให้สิ่งที่คุณอธิษฐานไม่เป็นจริงอ่ะคือความเครียดและความกังวลคุณต้องปลดล็อกสองอันนี้ให้ได้ความเครียดความกังวลปลดล็อกสองนี้ให้ได้แล้วดังนั้นการที่เราไปไหว้เทพองค์นี้ไหว้เทพองค์นั้นแล้วทำให้ความเครียดความกังวลมันหายเพราะอะไรเพราะเราศรัทธาไงอ๋อเราไหว้เทพองค์นี้นะเดี๋ยวเทพท่านต้องช่วยเราเราศรัทธาในพระองค์นี้เดี๋ยวหลวงพ่อท่านต้องช่วยเราแต่จริงๆแล้วท่านจะช่วยไม่ช่วยผมตอบไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมตอบได้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆเลยคือความกลัวความกังวลคุณลดลง การอธิษฐานที่ดีนะต้องอธิษฐานแบบ ต้องอธิษฐานโดยไม่มีความกลัวความกังวลยิ่งคุณศรัทธามากเท่าไหร่ความกลัวความกังวลยิ่งลดน้อยลงโดยเฉพาะของจีนนี่เขาฉลาดมากนะของจีนเนี่ยเขาพอเวลาเขาตั้งเทพเนี่ยเขาจะตั้งเทพตาม ความ specialist ของเทพอันนี้คือเทพที่ต้องขอเรื่องสมมติคุณจากการเดินทางคุณต้องขอองค์นี้ถ้าเรื่องการแพทย์เรื่องเอ่อสุขภาพคุณต้องขอองค์นี้ถ้าเรื่องเงินทองถูกไหมคุณต้องขอองค์นี้ถ้าเรื่องคุณจะไปสอบลูกหลานจะไปสอบต้องขอองค์นี้ถ้าเรื่องคุณจะออกไปสู้รบคุณจะออกไปเจรจาต้องขอองค์นี้เรียกว่าเหมือนกับถ้าเกิดเป็นในปัจจุบันคือไปหาหมอเฉพาะทางอ่ะคุณเป็นโรคหัวใจเหรอคุณไม่ใช่หาหมอทั่วไปคุณเข้าโรงพยาบาลคุณไปหาหมอหัวใจคุณเป็นโรคกระเพาะเหรอหาหมอกระเพาะคุณเป็นโรคสมองหาหมอกระสมองคุณเป็นโรคตาคุณหาจักษุแพทย์คือเหมือนกับปรึกษาหมอเฉพาะทางอ่ะคุณจะมีความรู้สึกไงคุณก็จะมั่นใจมากคุณจะศรัทธามากขึ้นให้คุณจะไปเจอหมอทั่วไปคุณเจอหมอเฉพาะทางเหมือนกัน นี่คือการที่คุณไปเจอกับเทพเฉพาะทางอันนั้นเมื่อคุณไปเจอกับเทพเฉพาะทางคุณไปเจอกับเทพที่คุณศรัทธาจริงๆมันก็จะเพิ่มความศรัทธาให้คุณได้มันก็ทำให้ใจคุณเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วความกลัวความกังวลจะหายเพราะความกลัวความกังวลหายสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเคยรู้ไหมไอเดียมันจะเกิด ปัญหาที่คุณคิดว่าแก้ไม่ได้ลองปลดล็อกความกลัวความกังวลสิครับ มันจะแก้ได้บางทีคุณคิดอะไรไม่ออกนะแค่คุณปลดล็อกความกลัวความกังวลนะออกไปเดินเล่นหน้าบ้านเอาไปหาอะไรอร่อยๆกิน ปิ้งแวบหรือว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อใจคุณไม่มีความกลัวและความกังวล นี่คือเคล็ดลับคือขอองค์ไหนก็ได้ขอแค่ใจคุณศรัทธาและปลดล็อกความกลัวความกังวลได้ก็พอ